คุยกับกำแพงยังรู้เรื่องกว่าเขมรตีมึนขี้ตู่เอาบ้านหนองจาน อ้างคนเขมรอยู่มาเป็นร้อยร้อยปีแล้ว เขมรจึงมีสิทธิ์อยู่บ้านหนองจาน ทั้งที่ความจริงเขมรอยู่ในการปกครองของสยาม สี่ร้อย กว่าปี และเพิ่งได้รับอิสรภาพจากฝรั่งเศส เจ็ดสิบ ปีเอง มิหนำซ้ำตอนที่ไทยเปิดพื้นที่บริเวณบ้านหนองจานรับเขมรอพยพหนีตายมาอุปการะ ที่ตรงนั้นเป็นไร่นาที่ทำกินของคนไทยในพื้นที่ ยังทุรกันดารไม่มีบ้านคนอยู่ แต่เขมรมาขี้ตู่ว่าเป็นพื้นที่ของคนเขมรเป็นร้อยปีแล้ว ประวัติศาสตร์ไม่สน สมกับที่เขาบอกว่าต้องชั่วขนาดไหนถึงได้เกิดเป็นเขมร เราไปดูการสนทนาระหว่างทหารไทยกับเขมรกัน
ใช่ไหมทาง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 สื่อกัมพูชาเขาเสนอข่าวว่าไทยไปแย่งแย่งกัมพูชามาใช่ไหม
เป็นของประชาชน
อ๋อเป็นของประชาชนกัมพูชา
ประชา ใช่ใช่ประชาชน มันอยู่หลายปีแล้ว
อ๋อมันอยู่หลายปีสี่
อยู่หลายปีแล้ว
ทำไมมันลงมา
อ๋อมันอยู่มาสี่สิบปีคือเยอะหลายปีสี่สิบปีแล้วก็เลยคิดว่าเป็นของตัวเอง
ไม่ใช่สิบปี เป็นร้อยปีแล้ว
กี่
เป็นอู้
อู้ ร้อยปีเหรอ
ร้อยปีแล้ว เอ้า
กัมพูชาเพิ่งตั้งประเทศได้เพิ่งได้เอกราชไม่ถึงร้อยปีนะเพื่อน
ได้เอกราช
นายลืมอะไรไปหรือเปล่า
ไม่ลืมหรอก
กัมพูชาน่ะเราบอกให้ฟังนะกัมพูชาน่ะเพิ่งได้เอกราชไม่ถึงร้อยปีเลยจะมาบอกว่าร้อยปีได้ยังไงประเทศบ้านน้องจานน่ะ นายเข้ามาอยู่ตอนที่ตอนที่เขมรแดงอ่ะกำลังล้มล้างอะไรนะ
เผ่าพันธุ์
เราล้มล้างเผ่าพันธุ์ก็เลยประเทศไทยก็เลยให้เข้ามาอยู่เพื่ออพยพเพื่อลี้ภัยจากนั้นก็ให้มาอยู่เขาก็เลยพวกนายก็ไม่ออกไงทีนี้เออไม่ยอมกลับไงเป็นหอกข้างแค่
อยู่ไม่กลับ อืม
เราก็เลยให้นายกลับทีนี้อ่า เราก็เลยผลักดันให้นายกลับเพราะว่า เพื่อนบ้านไม่น่ารักเราก็ให้กลับ
อืม
โอเคไหมเราพูดสุภาพแล้วเนี่ย
อืม
เข้าใจไหม
ถ้าถ้าผู้นำเออของของเขาอ่ะ อยากรู้จะเนี่ยทำไมเออไม่ไป ไอ ซี เจ ล่ะ
ไอ ซี เจ อะไรหมุดของมันก็มี
หมุดมันจบตั้งแต่รัชกาลที่ห้าแล้ว
หมุดมันจบรัชกาลที่ห้าไอ้หมุดน่ะเขาทำไว้สนธิสัญญาตั้งแต่ฝรั่งเศสกับไทยแล้วตอนนั้นนายยังไม่มีประเทศด้วยซ้ำตอนนั้นยังเป็นไทยกับฝรั่งเศสอยู่เลยไม่ใช่ประเทศเขมรนะ
ไม่อยากคุยไม่อยากคุยเยอะหรอก ไอ้คนโจร มีแต่แค้น
เอาเอาอย่างนี้ความจริงอ่ะนายไปดูข่าวให้ดีๆไปดูประวัติศาสตร์ให้ดีนะแล้วมามาคุยกันนะประวัติศาสตร์นะ
อืม
ก็ดูแล้ว
ดู ดูแล้วเอาสรุปนายนายเข้าใจว่าเราเนี่ยไปไปปล้นเอาแผ่นดินบ้านน้องจานเนี่ยแถวบ้านน้องจานมาใช่ไหม
ก็ประเทศประเทศกูก็ก็ไม่อยากได้หรอกประเทศกูเป็นคนประเทศที่อยู่เล็กๆมึงประเทศใหญ่แล้วมึงไม่อยากเอาอะไรเอง
ก็มันเป็นแผ่นดินของเราเราก็ต้องเอาคืนสิเข้าใจไหมก็เหมือนก็เหมือนนายมีก็เหมือนนายมีของทรัพย์สินอยู่ในบ้านแต่ให้เพื่อนบ้านยืมไปใช้นายอยากได้คืนไหมล่ะ
อืม
เป็นของของตัวเองอยากได้คืนไหมถ้าให้เพื่อนบ้านยืมไปแล้วนะ
มันไม่ใช่หรอก
โอ้กูจะโอ้ เราจะเราอธิบายยังไงมันแบบ เหมือนสีซอให้ควายฟังเนี่ยตอนนี้ โอเคไหมสรุปโอเคแค่นี้เนาะเข้าใจตรงกันนะโทรมาหาเนี่ยเพื่อต้องการอยากอยากจะพูดให้ฟังอย่างนี้ใช่ไหมเราอธิบายให้ฟังแล้วแสดงว่าเข้าใจตรงกันโอเคไหม แล้วก็ไปบอกประชาชนของนายด้วยนะว่ามันเป็นอย่างนี้ข้อเท็จจริงนะ โอเคไหมยอมรับยอมรับ บอกฝากบอกฮุนเซนด้วยว่า ไม่ต้องพัฒนาอะไรให้มากมายหรอกพัฒนาถนนในบ้านตัวเองให้มันสวยงามเรียบร้อยขี่ได้ สะดวกไม่มีหลุมไม่มีบ่อก็พอแล้วนะเข้าใจไหม
อืม
เราเป็นห่วงคุณภาพชีวิตของนายนะเข้าใจไหม โอเคไหมเนี่ย อ่ะเงียบ ซึ้งหรือเปล่าเงียบเลย
อืม ซึ้งซึ้งอยู่ ซึ้งอยู่กำลังร้องไห้อยู่
โอเคไหมเนี่ย เอา